สำหรับการสร้างท่าเรือของจีนในพื้นที่ต่างๆข้ามมหาสมุทรอินเดียทางจีนทางอินเดียก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าดูจากกราฟิกนี้นะคะจากเว็บไซต์ เอส พี Naval Forces ของอินเดีย ระบุว่าเส้นประคำไข่มุกของจีน ซึ่งก็คือจุดแดงๆที่กระจายอยู่ในแผนที่ สะท้อนยุทธศาสตร์ทางทะเลแผนใหญ่ของจีนเพื่อที่จะโอบล้อมอินเดีย จุดแดงตรงศรีลังกานี่ก็คือท่าเรือฮัมบันโบตานะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของเส้นประคำไข่มุกของจีนตามการวิเคราะห์ของสหรัฐและอินเดีย โดยแผนนี้ทางอินเดียระบุว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์ทางทะเลเพื่อโอบล้อมอินเดียแต่จีนปฏิเสธค่ะ จีนอธิบายว่าการที่มีเครือข่ายท่าเรือจากซูดานถึงจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อดูแลผลประโยชน์ในเชิงการค้าและพลังงาน และถ้าไปดูเครือข่ายท่าเรือของจีนในทะเลก็จะเห็นหลายๆจุดที่อาจจะเป็นจุดเปราะบางในมหาสมุทรอินเดียทั้งที่ช่องแคบมันดับมะละกาฮอร์มุสและลมบก ซึ่งอินเดียต้องระมัดระวังเพราะว่าเกี่ยวข้องกับปากีสถานศรีลังกามาลดีฟโซมาเลียซึ่งเท่ากับการกระชับอำนาจทางทะเลของจีนด้วย